Smashing up their brains, put 'em in their grave, leave 'em to decay. Welcome you.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว zhongli นะครับ คือมันเป็นประเด็นร้อนสำหรับผม ก็มีเรื่องจะพูดอยู่แค่ประมาณ 2-3 เรื่องเนาะ เรื่องที่ 1 คืออาวุธ ส่วนเรื่องที่ 2 คือ artifact หลักๆ คือตอนนี้มันเป็นประเด็นร้อนสำหรับสายฟรีเนาะ บางคนก็คือหาคลิปแบบยังไงเรียบง่ายสายฟรีไม่มี หรือบางคนเติมแล้วแบบยังไงดวงไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่ คลิปนี้ผมทำขึ้นมาให้กับสายฟรีที่มีตัวละคร zhongli แล้วก็ไม่มีตัวละคร zhongli จะได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะผมขอพูดเรื่อง artifact ก่อน artifact ผมมีเซตให้เลือกอยู่ประมาณ 3 เซต เซตที่ 1 คือจะเป็น damage หิน ก็คือความเสียหายหิน 2 โบนัสความเสียหายหิน 1 แล้วก็ความแรงไม่ตาย ส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นโล่กับความเสียหายไม่ตาย กับโล่และความเสียหายหิน ซึ่งเซตที่ 3 นี้ผมไม่ชัวร์เพราะฉะนั้นจะไม่แนะนำให้ใช้ก่อน ถ้าคุณมั่นใจจะลองก็ลอง แต่ถ้าคุณไม่มั่นใจก็ไม่ต้องลอง มันจะมีแค่ 2 เซตที่ผมแนะนำก็คือโล่กับไม่ตาย แล้วก็หินกับไม่ตาย ส่วนข้างบนนะ ข้างบนที่เป็นเปอร์เซ็นต์น่ะ ให้เน้นเป็นพลังชีวิตทั้งหมดเลย เพราะผมจะพูดยังไงดี zhongli ไม่ได้แรงกับพลังโจมตี ตัวของ zhongli พิเศษกว่าตัวอื่นคือจะแรงตามเลือด แม็กเลือดเยอะ ท่าก็แรง เพราะฉะนั้นจะแนะนำอาวุธด้วยเนาะว่า 5 ดาวไม่คีก็แต่เลือดไม่น่ามีหรอกเอาจริงๆ อาวุธที่เป็นสายเลือดไม่ค่อยมีหรอก เพราะฉะนั้นก็จะมีคีกับโจมตีอยู่แล้ว แต่ option เสริมขอให้เป็นฟื้นฟูพลังงาน อาวุธที่จะแนะนำมีอยู่ประมาณ 2 ชิ้น ก็คือดาบไอหอกครับ 1 กับอันนี้ถ้าคุณไม่มีก็ไม่เป็นไรนะตัวเนี้ย ถ้าคุณไม่มีคุณใช้ของครับ แต่ผมก็จะใช้ของครับ ตัวนี้ผมดูแล้วมันไม่เข้ากับ Zhongli เพราะว่าการฟื้นฟูอนุธาตุค่อนข้างน้อย น้อยมาก 6 หน่วยกับ 12 วิ ติดกับตัวนู้นที่ขึ้น 8 หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ 8 หรือ 6 เนี่ย แต่ทับซ้อนได้ 2 คืออย่างน้อยหอกตัวนั้น หอกคาร์ฟอ่ะ จะทำให้เรา ulti บ่อยกว่า Zhongli จะไม่แนะนำเป็นหอกอะไรที่มันหวือหวาขนาดนั้นนะ สำหรับผมจะแนะนำเป็นแค่ของฟื้นฟูพลังงาน เพราะว่าถ้าเราจะใช้ ulti บ่อยๆ กับอีกหอกหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พลังชีวิตกับสร้างโบนัสความเสียหายแก่สลาม ซึ่งถ้าคุณลงหอคอยยังไงยังไงคุณก็ต้องมีอาวุธนี้ แต่ถ้าคุณไม่ได้ลงคุณใช้เป็นอัตราคิก็ได้ เพราะเพิ่มพลังโจมตีปกติ ประมาณนี้สำหรับอาวุธนะ ส่วนกลุ่มดาวไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเลย ก็ประมาณนี้ไม่มีเลย พรสวรรค์ก็ยังไม่ได้อัพ คือผมเพิ่งได้มาแล้วของผมไม่พอ
流通のために作られた船は港に止まる。
แล้วเงินหมด
だからリーウェは
กับ
あらゆる富が沈着する場所だ。
ของหลายอย่าง จนทำอะไรไม่ได้เลย ก็ไม่ได้กราบเปิดหรอก แต่ว่ามันได้พอดี เนี่ย ประมาณ 85 ออกตอน 85 ยาก็ไม่กล่าวว่ามันจะออกหรอก เพราะว่า ยังไง เพชรผมก็เลยอยู่ 900 เนาะ ซื้อ 800 เปิดไปหมดเลย ทีแรกก็คิดว่าจะไม่ได้มัน พอได้มาแล้วผมก็เลยมานั่งคิดว่าเราควรบิวอะไรดี 1 ถ้า support ถ้าคุณไม่ได้เปิด 2 เปิดกลุ่มดาวสัก 2 คือคุณก็ไม่ต้องเล่น support ก็ได้ สำหรับสายฟรีนะ เพราะว่า 1 คุณไร้ดาว
旅はいつか終わりを迎える。
คุณไม่จำเป็นต้อง
慌てる必要はない。
เล่น support เพื่อน ตัวของนาง support ได้แค่ ulti ถ้าไม่มีดาวนะ ตัวของน้อง support ได้แค่ ulti ที่เหลือ support ไม่ได้เลย โล่เราก็กางให้เพื่อนไม่ได้ วาง ulti ไปแล้วเราก็ไม่ได้โล่ส่วนพูดถึงตอนนี้ก่อนนะ ถ้าคุณวางอันเนี้ย มันจะ cooldown อยู่ประมาณ 3 วิกว่าๆแต่ถ้าคุณสร้างโล่
難攻不落。
มันจะ cooldown อยู่ 10 วิ ตอนใช้คุณก็คิดเอาคุณจะสร้างโล่หรืออะไร แต่แนะนำนะ แต่แนะนำให้ข้างบนเป็นพลังชีวิต คุณบิ้วไปเลยพลังชีวิตยิ่งสูงเท่าไหร่ damage ก็แรงเท่านั้น ตอนนี้ คือผมคิดอยู่นะว่าผมจะใส่หินหรืออะไร เพราะว่าหนึ่ง artifact ผมมีอันหนึ่งอ่ะที่ดีมากเลย แต่เป็นโล่ ผมก็เลยไม่รู้ว่าผมจะใส่ไหมเนี่ย ป้องกันพลังชีวิตฟื้นฟู นี่คือ ออฟที่ดีที่สุดสำหรับ Zhongli ก็เลยคิดว่าจะใส่โล่หรือจะใส่อะไรดี ถ้าคุณอยากได้แบบไหนคุณก็ลองพิจารณาดูนะครับ ผมมีแนะนำให้แค่2เซตเท่านั้น กับอาวุธแค่3อย่าง สำหรับสายฟรีนะ อาวุธดีๆมันหาไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่ากว่าคุณจะเปิดได้ตัวละคร กว่าคุณจะเปิดได้อาวุธอย่างนั้นอย่างนี้ หนัก ถ้าปั้นเสร็จแล้ว แล้วผมลองใส่ของนะ ถ้า damage โอเค ก็ไม่เชิงว่าจะไม่ถ่ายไม่ดู ถ้ามันโอเคหรือยังไง เดี๋ยวจะถ่ายลงมาให้ดูว่า อย่างนี้อย่างนี้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สำหรับสายฟรีนะ ควรดูอย่างยิ่งเลยตัวนี้มัน เป็นปัญหาหลักๆของคนที่ไร้ดาว เพราะผมไร้ดาวทุกตัวเลยนะ เอาจริง ดีลูกผมก็ไร้ดาว คีย์ผมก็ไร้ดาว เนี่ย มีแต่พวกไร้ดาว ขอบคุณครับ